ค่าเช่าที่ประทุมนะคะ เช่าบ้านที่ประทุม 3,500 ก็จะมาคืนน้องสาวค่ะ ที่ยืมไปซื้อโทรศัพท์เมื่อวันนั้นค่ะ ถ้าไม่มีเงินจำนวนนี้ของน้องก็คงไม่มีโทรศัพท์เครื่องใหม่ใช้ในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอในการอัพลง YouTube นะคะ ต้องขอบคุณน้องมากๆค่ะ <laughs> เจ้าของเงิน เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น บอกว่าวันสองวันจะให้ ก็ให้ค่ะ เพราะว่ายืมแล้วก็ต้องให้คืนตามวันเวลานะคะ
อ๋อ ขอบคุณนะ
Thank you นะ ขอบคุณนะที่ให้ครูอ้อยอ่ะให้ยืมเงินซื้อโทรศัพท์ ถ้าไม่มีเงินครูอ้อยเนี่ย คงไม่ได้มีโทรศัพท์เครื่องใหม่ ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ โอ้โห เพราะว่าแต่ละวันนี่มีคลิปเยอะแยะมากมาย โทรศัพท์เครื่องเก่าอ่ะ ถ่ายได้คลิปสองคลิป ก็จะมากดล้าง cache โอ้โห เหนื่อยมากเลยค่ะ กดล้าง cache บอกเต็มเต็มเต็ม เพราะฉะนั้นมันจำเป็นมากเลยในการทำคลิปวิดีโอจะต้องมีโทรศัพท์ เงินครูอ้อยเนี่ยช่วยให้เรามีโทรศัพท์ในการทำคลิปวิดีโอ Thank you มากนะ
โอเคจ้า ยินดีจ้า
จ้า
ยินดีจ้า